สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ สาวพิจิตรบุกป่าผ่าดงมาอีกแล้วนะคะมาเก็บเห็ดนะจ้าก็ได้มาหาเห็ดมันปูอยู่ข้างหน้านี่ก็จีเห็นแล้วมาป่าเก่าป่าเดิมนะจ้าทุกคนค่ะไปไปเบิ่งนำกันได้อจ้ะก็มาเก็บนำกันหรือว่าจะไปเบิ่งนำกันมาเก็บนำกันก็ไปนำกันจ้า ค่ะ ทุกคนค่ะมื้อนี้กะฟ้าวแล้วเนาะวังนึงไปไล่สดอยู่ นี่เด้อจ้ะก็เจอปุ๊บป่านี่มันหลายเด้อค่ะจิบ่จิบ่เก็บบ่ตัดเลยเด้อค่ะจ้ะถ้าจิเก็บฝนก็จิมาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่เจอแล้วนะคะ กันหลายอยู่เด้อค่ะ เดี๋ยว สาวพิจิตรจะโฟกัสให้เบิ่งเลยเด้อจ้ะ นี่เด้อค่ะ ก็เยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก่อนจะเก็บกะจะให้เบิ่งป่าจักหน่อยก่อนเนาะน้องเนาะนี่ค่ะป่าก็ประมาณนี้เลยนะคะ ป่าก็สวยมีดอกไม้ด้วยนะคะ เยอะมากนะคะ นี่ค่ะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ว่า เออ ดูป่าหน่อยสิ มันเป็นยังไงป่าเห็ดของสาวพิจิตรนี่ค่ะ ทุกคนค่ะ ป่าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น่าเก็บมากเลยนะคะ วันนี้ก็มากับสาวมาดามแพทเหมือนเดิมนะคะ มาดามเห็ดมุสลูมค่ะ นู่นค่ะก็เก็บอยู่มาเป็นเพื่อนกันนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนมาเก็บมาเก็บนำกันเลยเนาะ นี่ค่ะ สาวพิจิตรก็ เอากล่องลงมาเลย ถ้ามันไอ้นั่นเด้อจ้ะนี่เด้อพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่สาวพิจิตรจะเบอร์ให้เก็บให้เบิ่งเด้อจ้ะ นี่นะคะ ดอกมันกำลังขึ้นเลยพี่น้องจ๋าฝนมันตกค่ะเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี้ฝนมันตกนะคะ นี่ค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตก ตกเมื่อวานเมื่อวานพายุมาก็ตกมาสองมือละ ก็ทำให้ดินมันชื้นขึ้นนะคะ ดินมันชุ่มขึ้นมากเลย นี่จ้ะ นี่นะคะ ดินมันชุ่มมันฉ่ำมากเลยนะคะ ดินชุ่มฉ่ำ นี่จ้ะ นี่ค่ะ ก็ดอก กำลังแตกเลยนะคะพี่น้องคะ นี่นะคะ นี่จ้า โอ้พี่น้องจ้ะนี่ค่ะ ดอกกำลังอ่อนๆนะคะ เยอะมากเลยจ้ะ ฝรั่งเพิ่นก็เก็บอยู่ทั้งพูดกันนี่ค่ะ นี่นะคะ ไป ไปหาดอกใหญ่ๆกันค่ะทุกคน ไม่รู้เขาจะได้บ่ นี่ค่ะ ดอกมีแต่ดอกงามๆบ่ได้อันนี้ดอกบ่ได้ติจ้ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ โอ้พี่น้องค่ะ ก็บ่แม่นมีแต่เฮาดอกจ้ะมาเก็บเด้อค่ะ คนอื่นเขาก็มาเก็บคือกันเด้อจ้ะทุกคน นี่ค่ะ ก็ฝรั่งก็ ฮ้องกันเต็มป่าอยู่เลยค่ะ นี่ อันนี้ก็โอเคอยู่ นี่จ้ะ พอได้เก็บอยู่เด้อค่ะทุกคน ก็พอได้เก็บอยู่นะคะ คนมาย่างป่าหลายค่ะ นี่เด้อค่ะ ก็ พอได้ นี่ นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปตัดขาอยู่บ้านได้อจ้า คนหลายค่ะพี่น้อง นี่ ก็ เบิ่งดูว่ามื้อนี้เขาจะได้กลุ่มงามๆบ่ หลุดเฟรมจักหน่อย นี่ค่ะ ดูนะคะ วันนี้เราจะได้กลุ่มสวยๆไหมเอ่ย เฮาบ่ทันเพิ่นเพิ่นกับเฮาก็ได้เด้อจ้ะ ถ้าเฮาบ่ทันก็ไม่ได้นะคะ นี่ก็ดอกน้อยๆ นี่ค่ะทุกคนจ๋า กินไปได้แล้วนี่เห็นบ่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ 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 เดี๋ยวไปทำขาที่บ้านนะจ๊ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนค่ะ ก็ มันดอกเล็กมากก็เก็บยากนะคะ ไป หาดอกใหญ่ๆทั้งปูนค่ะพอมีอยู่ได้จ้ะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆมันก็อันนั้นได้จ้ะ นี่นะคะ คนมันหลายฝรั่งเพิ่นจะเก็บแต่ดอกใหญ่ๆไปหมดได้จ้ะ ถ้าเฮามาทันก็ได้ มาบ่ทันก็ บ่ได้นี่ล่ะ แต่มันมีค่ะ มันมีหลาย นี่ได้จ้ะ นี่นะคะ อ๋อฝรั่งเพิ่นเก็บแต่ดอกใหญ่ๆไปได้จ้ะ เห็นบ่ นี่ค่ะ เฮาก็ เก็บดอกน้อยๆไปนี่ค่ะ พอเฮาเก็บได้เฮาเก็บ นี่นะคะทุกคนค่ะ ฝรั่งจะเก็บแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เฮาก็หาในป่านี่ ดอกไง เฮาก็ได้คือกันนี่ค่ะทุกคน ดอกใหญ่สวยมากเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ โอ้ย นี่ค่ะ เห็นบ่ หลุดมือ นี่ค่ะ ฝรั่งเขาก็จะเก็บแต่ดอกใหญ่ๆอะค่ะพี่น้อง นี่เขาก็อยากได้ดอกใหญ่คือกันแต่มันบ่ทัน นี่ นี่นะคะ ดอกใหญ่ ดอกโต ดอกสวย นี่ค่ะ นี่ มาเก็บคู่ก็ฝรั่งแม่ลูกจ้ะทุกคนค่ะ เพิ่นก็เก็บบ่หลายแต่เพิ่นก็เก็บคือเฮานี่ล่ะ กระตาหนึ่ง นี่จ้ะมันหลายอยู่แต่มันดอกมันบ่ทันใหญ่เห็นบ่คะ นี่ค่ะกดลง นี่เดี๋ยวเฮาย่างไปทางพูนเบิ่งดู เต็มไปหมดแล้วค่ะเหลือง เฮาจะหาดอกใหญ่ๆมันเด้อค่ะ มีแต่ดอกน้อยๆเห็นบ่ เฮาย่างหลุดเฟรมสองคนแม่ลูกนำมาก่อน นี่จ้ะ นี่เด้อค่ะ เราเดินหลุดเฟรมออกมาก่อน ค่อยๆเขี่ยนะคะ นี่ค่ะ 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 เจอแล้วนี่นะคะ เก็บปลามอดนี่ถอดปลามอดขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ นี่สวยไหมคะ ขาวๆอวบๆขาวๆอวบๆเด้อค่ะพี่น้องจ๋านี่จ้ะ นี่ทุกคนเห็นบ่ เห็นไหมคะนี่นะคะ นี่สาวพิจิตรก็ จะซูมให้เห็นเลยนะคะ นี่เห็ดอะไรเอ่ย นี่ อันนี้เห็ดอีหยังเนาะพี่น้องนี่ นี่ค่ะ มันใช่เห็ดผึ้งหวานไหม นี่นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะนี่นะคะสาวพิจิตรจะเอาไปตัดขาที่บ้านนะคะ นี่ค่ะยุงกระไร เห็นไหมคะก็ ค่อยๆงัดเอาจ้านี่ เห็นไหมสาวพิจิตรกะ นี่เลยนะจ้าทุกคนค่ะ ดอกสวยมากเลย นะคะดอกสวยมากเลย นี่ค่ะ แต่ว่า มันบ่พอกลุ่มใหญ่คือตะกี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะโอ้ นี่ค่ะงัดปลามอดมันขึ้นแล้วจ้ะ นี่นะคะโอ้สวยมากเลย นี่ งอกหยิกเดี๋ยวจะไปตัดขาข้างนอกแล้วจ้ะบ่มีเวลาค่ะทุกคน นี่ค่ะ ฝนฝนก็จะตกทุกคนนี่แล้วจ้ะ โอ้โหดอกสวยมากเลย เห็นไหมคะดอกสวยมากเลย นี่ นี่ค่ะ สวยไหมคะ มันก็ยังได้อยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่สวยนะคะ โอ้พี่น้องค่ะ เห็นบ่ ก็มีหลายอยู่ แต่มันดอกมันน้อย ดอกมันน้อยจ้า ดอกมันน้อยค่ะ นี่ค่ะ ก็เล็มได้อยู่เด้อ กะพ่อฝรั่งแม่ลูก ก็บ่แม่นฝรั่งดอกค่ะ คนจีนนะจ๊ะ แต่ก็เป็นคนแดนนี่แหละค่ะ คนจีนที่มาเติบมาใหญ่อยู่นี่ พอลูกกบหน่อย นี่ค่ะ เยอะไหมคะ อุ้ยเละ นี่ค่ะมันเละเอาเนาะ ทุกคนค่ะมันเละนะคะ เละ นี่จ้ะ เดี๋ยวก่อน เก็บเอาทางนี้บ้าง นี่ค่ะ โอ้ โฟกัสหลุด โฟกัสผิดที่ โฟกัสผิดที่นะคะ นี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยว สาวพิจิตรเอา เอามีดขึ้นมาอัดก่อนเด้อ ค่อยๆเก็บเอาจ้ะ นี่ นี่นะคะ ตัดเอา นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยๆ ขาก็อ้วนด้วย นี่ค่ะ ขาก็อ้วน นี่จ้า ขามันก็อ้วนนะจ้าทุกคนค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่จ้า โอ้ สวยเยอะแล้ว นี่ค่ะ ถ้าเขาย่างมา หลุดมาจากเพิ่นเด้อเขาก็พอได้ดอกงามๆอยู่เด้อจ้ะ นี่ นี่ค่ะ ดอกสวยๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็ได้ดอกสวยอยู่ อยู่ทางนี้นะคะสี่ห้าดอกเดียว นี่ทุกคน นี่นะคะเห็นปะ ก็จะเก็บเอาแบบนี้เลย เอามือเก็บเอาเลยนะคะ เห็นไหมคะทุกคน โฟกัสดอกก่อน นี่จ้ะ สวยมากเลย ทุกคนค่ะสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เก็บเพลินเลยเห็นไหมคะ โอ้ยสนุกสนาน <laughs> นี่แหละค่ะทุกคนถ้าเขาเข้าป่ามาเก็บเห็ด เมื่อนี้ก็มีหมูฝรั่งด้วยจ้ะมีหมูฝรั่งเห็นในแม่ลูก เพิ่นมาเก็บก็จิว่าคนจีนกับแม่ล่ะค่ะเพราะว่า แต่เพิ่นก็น่าจะอาจจะเป็นมาเติบมาใหญ่อยู่นี่หรืออาจจะเป็น ที่มาตั้งแต่น้อยแล้วค่ะ นี่นะคะมากับสองคนกับลูกเขา นี่เดี๋ยว ไปเบิ่งทั้งคู่พี่น้อง นี่จ้า นี่นะคะทุกคนเอามีดแซะขึ้น มันนั่นกองกันอยู่เดี๋ยว ตัดขาซะเลย โอ้มันหน่อยแฮะ เดี๋ยว นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ หลายอีหลี พี่น้อง นี่นะคะหลายมากเลยนะคะ เยอะมากนี่ค่ะ พูดอีกเดี๋ยว นี่จ้ะ นี่เห็นไหมคะ โอ้ ดูสิดอกขามันจะสวยไหมโอ้ขาสวยอยู่นะคะนี่จ้ะ เห็นไหมคะ พูดอีก โอ้พี่น้องจ๋า เยอะเพลินเก็บมากเยอะมากเลยค่ะเพลินนะคะ นี่ก็นี่ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆได้จ้าทุกคน นี่ค่ะเพลินมากเลย นี่ เห็นบ่คะทุกคนค่ะ เพลินมากเลย ดอกกำลังงามเลยค่ะ หักหมดเบิ้ง เบิ้งได้จ้า <laughs> เยอะมากเลยทุกคนดูนะคะ นี่เห็นบ่ คนค่ะเห็นไหมคะ นี่จ้ะนี่เห็นไหมคะ นี่ นี่ค่ะ เจอแล้วนะคะ กลุ่มนี้ เบิ่งได้จ้ะพี่น้องจ้ะกลุ่มนี้กะ มีแต่ดอกสวยๆนี่นะคะ ดอกงามๆกำลังแตก แต่ว่าวันนี้นะคะ ดีหน่อย ตัวทากบ่มีจ้ะ ตัวทากบ่มีเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ ตัวทากไม่มี นี่ นี่ค่ะ ตัวทากบ่มีเด้อจ้ะ นี่ค่ะ ก็มีแต่ดอกสวยๆมีแต่ดอกสวยๆแล้วค่ะ นี่เยอะมากเลย นี่นะคะ ให้ดูนะคะ นี่ ป่าก็จะเป็นจังซี่นะคะทุกคนค่ะ เบิ่งได้เลยนะคะ ก็จะมีทั่วไปนะคะ นี่ค่ะ จะมีทั่วไปเด้อค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่หลุดเฟรม หลุดมั่ง เห็นมือสาวพิจิตรแน่บ่เห็นแน่ ขอโทษขอขมาเด้อจ้า นี่นะคะ ก็ นี่เลยมาอีก อีกเด้อจ้ะ นี่ อันบางอันก็ขาเล็ก หลายครับพี่น้องจ้ะ นี่นะคะ ทุกคนค่ะ การเก็บเห็ดนะจ๊ะ ไอ เห็ดนี่กะเอาเอาไปอบได้เด้อค่ะ ไปอบไปอบไปกินนะคะ ไปอบไปกินแล้วก็ไปแช่แข็งไว้นะคะ ก็เอามาแช่น้ำก็กินได้เหมือนเดิมนะคะ มาแช่น้ำก็สดเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตของสาวเมืองนอกนะจ๊ะ สาวพิจิตรนี่กะพูน มาเก็บกับว่าได้เอาไปขายด้วยจ้ะมันขายว่าได้ด้วยค่ะ ก็สนุกสนานแต่เอาไปไม่เยอะนะคะ วันละครั้งตะไอ้เครื่องกระตา กับมาม่วนแล้วมาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำด้วยจ้ะ นี่เด้อค่ะ นี่ นี่นะคะ บางครั้งก็ คลิปก็เลิศมั่งไม่เลิศมั่งด้วยจ้ะ นี่ นี่ค่ะ อยู่ใต้ป่ามอสนะคะ สวยมากเลย เห็นบ่ทุกคนค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ อยู่ใต้ป่ามอสนี่ค่ะ สวยมากนะคะ โอ้ย อันนั้นมันเข้าไปยากบ่ต้องเข้าไปหรอกเนาะพี่น้องเนาะมันเข้ายากบุกป่าเข้าไปเห็นบ่ ยุงค่ะ อุ้ยยุงค่ะทุกคน ทั้งยุงยุงลาย นี่แล้วก็ โอ้ยตายหาแล้วยุง ยุงตอมวี่วี่จ้ะ นี่เด้อค่ะทุกคนค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะ โอ้ยดอกดีกะเถาแล้วจ้ะ เก็บไว้ก่อนนะคะ ค่ะพี่น้องค่ะย่างมาเรื่อยกับพ่อเรื่อยละจ้ะเบิ้งงัดปลาหมดเดี๋ยว นี่เด้อจ้างัดปลาหมดเอามีดตัดเอา นี่เด้อค่ะทุกคนค่ะ งัดปลาหมดเอามีดตัดเอาก่อน นี่นะคะโอ้ ค่อยๆเก็บเอานะคะ ค่อยๆเก็บ <laughs> พี่น้องค่ะมันก็หลายอยู่เด้อจ้ะแต่ว่ามันก็ค้นก็หลาย นี่ค่ะได้สำใดก็เอาสำนั่น นี่เด้อจ้านี่นะ โอ้ยหลายบ่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ปลาหมอดอันนี้มันยังน้อยเนาะเก็บไว้จ้ะ นี่จ้าเห็นไหมคะทุกคนค่ะ นี่ดอกสวยๆดอกสวยๆอวบๆอ้วนๆนะคะ นี่ค่ะดอกสวยๆอันนี้ก็ไม่สวยแล้ว เห็นสาวพิจิตรเห็นอยู่ทางนู้นนะคะหลายอยู่ด้วยจ้ะเห็นบ่ทุกคนค่ะ ก็เหลืองอยู่เห็นไหมคะนี่ค่ะ เดี๋ยวสาวพิจิตรจะมา นี่เลยเห็นไหมคะ งามบ่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะเหยียบมัน เดี๋ยวสาวพิจิตรตั้งกล้องกันเด้อนี่จ้าทุกคน ก็นี่หลุดฟิล์มไปอีกแล้วนี่ นี่ค่ะนี่เด้อค่ะ เห็นบ่คะนี่ดอกสวยๆนี่ เห็นบ่นี่ นี่จ้าเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ก็ดอกใหญ่นะคะ ทุกคนค่ะ เห็นไหม โอ้ยพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เยอะมากเลยเห็นไหมคะ สนุกสนานโอ้ยเหยียบเห็ด สนุกสนานค่ะทุกคนนี่ เห็นไหมคะขาก็อวบ ขาอวบด้วยสวยด้วยนะคะ นี่จ้า นี่ค่ะทุกคนค่ะ อุ้ยตรงนี้ตรงนี้เห็ดสวยนะคะอันนี้ลูกไอ้ ไอ้นั่นเห็นไหมคะนี่ สาวพิจิตรจะไปตัดขาข้างนอกค่ะบ่ลำไร นี่ นี่ค่ะ ผมมีเวลางามเพราะว่าฝนจีมาละ นี่ค่ะ เห็ด ทำทำเวลานะคะฝนจะมาละ เสียงฮือๆมาแล้วค่ะ เขาบอกว่าบ่ายบ่ายสองฝนจะตก มาแล้วอีหลีพี่น้องเลย นี่ค่ะ ได้ยินเสียงฝนป่ะ ฝนแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ มัวปะ นี่ค่ะ เสียงฝนนะคะ เสียงฝนมาแล้ว นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่ นี่ค่ะ ดอกสวยไหมคะ สวยไหมคะ สีเปลี่ยนพอเราเข้ามาตรงนี้ปุ๊บสีก็เปลี่ยนนะคะ นี่ นี่ดอกนึงทุกคนจ้าเห็นไหมคะ นี่ อยู่คนเดียว น้องแพทย่างไปทางไหนเลยบุนี่ค่ะ นี่สวยไหมคะ นี่ค่ะ ก็ได้พอประมาณแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ เสียงฝนมา เสียงฝนค่ะ นี่ ถ้าว่าถ้าเฮามาบอนที่เพิ่นบ่ทันมาเฮาก็จะได้ดอกงามๆจ้า นี่นะคะเอาหลุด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 จักหน่อยกันเด้อ ค่ะพี่น้องค่ะก็ได้พอประมาณแล้วเนาะนี่ค่ะก็นี่เด้อจ้า มื้อนี้สาวพิจิตรต้องบอกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวพิจิตรนะเด้อจ้าไอ้ ขากล้องสาวพิจิตรบ่ดีค่ะ พี่น้องค่ะ ก็นี่แล้วค่ะกระตากระตาเห็ดสาวพิจิตร นี่จ้ะ ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะนี่เด้อค่ะตาเห็ดสาวพิจิตรมื้อนี้กะเอาซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ได้พอหอมปากหอมคอค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวพิจิตรนะเด้อจ้าวันหลังจะพามาหาใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า